ดูสิเจ้าค่ะ พอมันเดินมา คุณหลวงก็ยิ้มเลยเจ้าค่ะ
วันนี้คุณพุ่มมาถึงเรือนมีธุระอะไรหรือไม่
ทีแรกเจ้าคุณพ่อจะไปว่ากล่าวหม่อมเทพด้วยตนเอง แต่พระยามหาเทพก็ส่งคนมาบอกเสียก่อนว่าทราบเรื่องแล้วจากคุณหลวง คุณพ่อเลยกำชับให้อีฉันมาขอโทษคุณป้าและแม่ออนเสียด้วยเจ้าค่ะ
ที่จริงไม่ใช่ความผิดของคุณพุ่มหรอกเจ้าค่ะ เป็นเรื่องของพี่เทพและแม่ออนแค่สองคน
นั่นสิ เห็นแม่บัวบอกว่าจะมาขอโทษแม่ออนแทนหม่อมเทพไม่ใช่หรือ
เออ ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ เรื่องมันผ่านมาแล้วก็ให้แล้วกันไปเถอะเจ้าค่ะ
มีได้สิ ก็แม่บัวเขาอยากเจอแม่ออน ใช่หรือไม่
ใช่เจ้าค่ะ ฉันขอโทษแทนพี่ชายฉันด้วยนะแม่ออน
เจ้าค่ะ
พอใจหรือยังเจ้าคะ คุณหลวง
อีฉันลากลับนะเจ้าค่ะคุณป้า แม่ออน ถ้าอยากไปแพสักวาอีกเมื่อใดก็ส่งคนมาบอกนะ ฉันจักไปขอคุณป้าให้เอง ได้ใช่หรือไม่เจ้าคะคุณป้า
ถ้าอย่างนั้นฉันขอไปตอนนี้เลยได้ไหมเจ้าค่ะ
ตอนนี้หรือ
เจ้าค่ะ
จะไปทำอะไรตั้งแต่ตอนนี้ กว่าสักวาจะเริ่มก็ค่ำไม่ใช่หรือ
ก็ฉันจะได้คุยกับคุณพุ่มนานๆยังไงเจ้าคะ ขอไปได้ไหมคะแม่นาย
ก็เอาสิ ฝากด้วยนะคุณพุ่ม
ได้เจ้าค่ะ อีฉันจะดูแลไม่ให้คลาดสายตาเลย
งั้นให้แก้วไปเป็นเพื่อน
ไม่เป็นไรเจ้าค่ะฉันไปคนเดียวก็ได้คุณพุ่มเรารีบไปกันเถอะเจ้าค่ะ ลานะเจ้าค่ะทุกคน
อบอุ่นหัวใจ ที่ได้รัก